2 คันนี้คือ cx-30 Carbon Edition เหมือนกันทั้งคู่เลขไมล์พอๆกัน คลิปนี้ถ้าสมมติต้องเลือกแค่ 1 คันมาแนะนำให้กับลูกค้า ไอจะเลือกคันไหน คลิปนี้แบบไม่อวยเลยนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากคันนี้ก่อนแล้วกันจำป้ายทะเบียนไว้ ดูตัวรถครับ ขอดูโครงสร้างก่อนอันดับแรก เปิดท้ายขึ้นมาไล่จากท้ายก็ได้นะ ดูโครงสร้างก่อนโอเค รถซอกทุกอย่างเดิมไหน ดึงนี้ออกก่อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่แกะไม่ขยับฝั่งนี้โอเคผ่าน มีที่กั้นสัมภาระให้ด้วย นี่ได้แต้มแล้วนะได้แต้มแล้วนะ เช็คอุปกรณ์ยางอะไหล่โอเค ทุกอย่างครบโอ้โหใหม่กิ๊บเลยยางอะไหล่ไม่เคยใช้เลยเนี่ยอันนี้ผ่านว่ะเฮ้ยคันนี้แต้มต่อปะเนี่ยไม่แน่นะคันนู้นอาจจะเหมือนกันก็ได้นะมาดูตัวรถกันต่อครับนี่ถัดมาเปิดลายล้อแม็กเช็คก่อน ล้อแม็กมีริ้วรอยหรือเปล่าเช็คทางนี้โอเค ล้อแม็กสวยมาดูในส่วนของด้านหลังกันครับอ่ะอันดับแรกดูเบาะหลังก่อนเช็คเบาะหลังดิมองด้วยตาก็โอเคนะโอ้โหเสียดายมันมีแค่พรมอย่างเดียวอะดิแผ่นยางอะไรไม่มีเลยอ่ะอันนี้ติดใจอยู่หนึ่งอย่างนะโครงสร้างโอเคเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับมาถัดมาแผงประตูดูด้วยแผงประตูดูด้วย มันเก่าหรือเปล่าโอเคไม่เก่าใช้ได้ มาดูฝั่งนี้ครับเปิดขึ้นมาป๊าดแผงประตูโอ้โหเนียนกริบ เบาะแม่งามขนาด โครงสร้างโอ้โหเดิมชัดเจนว่ะ เลขไมล์ขึ้นมาเหยียบเบรกกดปุ่ม push start feeling การจับพวงมาลัยมีริ้วรอยไหมนิดๆหน่อยๆโอเคมันรับได้อ่ะหุ้ยเลขไมล์ 30,653 กิโลหน้าจอมีไอ้นี่อยู่ด้วยนะไอ้พลาสติกอะพลาสติกตรงหน้าจอเห็นปะยังไม่ได้เอาออกเลยนะทุกคน ภาพรวมภายในมองไปใส่ทัดโอ้โหโอเคโอเคไอ้ตรงนี้แต้มต่อปะเนี่ยไม่เคยแกะออกเนี่ยเหมือนไม่เคยใช้เลยเนี่ย ว้าตรงกลางล่ะตรงกลางดูดิมีรอยหรือเปล่าโอ้โหยังไอ้นี่พลาสติกยังอยู่เลยอะ เนี่ยพลาสติกแบบใสๆยังอยู่เลยนะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆมันก็รับได้นะเบาะก็สวยเบาะไม่ล้มโอเคเลยอะไปดูกันต่อห้องเครื่องครับสำคัญมากไล่ดูที่ห้องเครื่องเป็นยังไงปุ๊บ body รถ หัวน็อตเดิมว่าเดิมสนิทเลยน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วรถที่ร้านเราที่เรานำเข้ามาเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ก็ warranty ผ่านศูนย์ให้โอเค คันนี้จบไปผมว่าไปดูอีกคันหนึ่งปะคันนี้กันต่อเลยครับไล่จากตรงไหนดีด้านท้ายเหมือนกันดีกว่าจะได้ไม่งงเนอะเปิดท้ายฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเปิดขึ้นมาดูหน่อยซิมีอะไรที่เป็นแต้มต่อเขาบ้างไหม body โครงสร้างหัวน็อตเห็นไหมโครงสร้างเดิมนี่เดิมทุกจุดอันนี้ที่กั้นสัมภาระก็มีให้นะครับก็แสดงว่าเสมอกัง1-1
เสมอกัง1-1ต่อเวลาตรงจริงไหม
ไม่ใช่ นี่โอ้โหแต่อันนี้เหมือนยางอะไรมีรอยใช้มานิดนึงนะโอ้โหโดนหักลบว่าแม่จะได้นี่นิดเดียวเองเห็นปะเอามาดูฝั่งนี้กันครับไล่มาดูโครงสร้างดูบอกก่อน